ระหว่าง Welldon รุ่น Smartturn Inheritor และ Smartturn Pro
แน่นอนในรุ่นนี้พัฒนามาเป็นรุ่นผ้าที่สามารถระบายอากาศได้ดีมากขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่คุณแม่หลาย ๆ ท่านสอบถามเข้ามาเยอะมาก ๆ เลยค่ะว่าระหว่าง Welldon รุ่น Smartturn Inheritor และ Smartturn Pro เนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไร ทั้งที่มองแล้วเนี่ยเผิน ๆ ก็มีความเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยค่ะ
อย่างแรกเดี๋ยวเรามาดูความเหมือนกันก่อน ในเรื่องของความแข็งแรงแข็งแรงเหมือนกันเลย ในเรื่องของโครงสร้างนะคะ ผลิตจาก EPS foam นะคะ ซึ่งมีความดูดซับแรงกระแทกด้านข้างได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยค่ะ แล้วก็เสริมความนุ่มด้วย Memory Foam ได้รับมาตรฐานสูงสุดเป็นมาตรฐาน i-Size R129 ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วที่สำคัญรุ่นนี้นะคะ เรายังสามารถใช้ได้ตั้งแต่น้องแรกเกิดจนถึง 7 ขวบเลย ดังนั้นที่จุดที่สำคัญสำหรับน้องแรกเกิดนะคะ ก็จะเป็นของเรื่องการหมุนทั้งคู่นะคะ ทั้ง Smartturn Inheritor และ Smartturn Pro สามารถหมุนได้ 360 องศาเช่นเดียวกันค่ะ ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วย และในเรื่องถัดมาที่พลาดไม่ได้เลย ถ้าหากหมุนได้แล้วยังต้องมีขาตั้ง Safety Stand ด้านหน้าค่ะ ทั้ง 2 รุ่นมาพร้อมขาตั้ง Safety Stand ให้คุณพ่อคุณแม่มั่นใจในการเดินทางด้วยค่ะ และที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ทั้ง 2 รุ่นนี้มีเหมือนกันคือ แถบ label สีเหลืองนี้ค่ะ ที่เราเห็นนะคะ ทั้ง 2 รุ่น เป็นตัวช่วยบอกส่วนสูงของน้องในการถอด support ต่างๆ ตามช่วงอายุและส่วนสูงของน้องไปแต่ละรุ่นค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปดูคู่มือค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูข้อแตกต่างกันเลยค่ะ ว่าใน 2 รุ่นนี้
มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ ข้อแตกต่างอย่างแรกก็คือในเรื่องของสีเลยค่ะสำหรับ Smartturn Pro นะคะ มีทั้งหมด 3 สีด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสี Red สี Grey และสี Blue ค่ะ
ในส่วนของ Smartturn Inheritor นะคะ จะเห็นเลยว่าเรียบหรูดูดีนะคะ ก็จะมีสีในรุ่นของ Light Gray ค่ะ และก็ Black ค่ะ จะเป็น 2 สีนะคะ
ในเรื่องของผ้ารุ่น Smartturn Pro นะคะ ผ้าเขาจะเป็นนวัตกรรม Nano Zinc นะคะ ซึ่ง Anti Bacteria ได้อย่างดีเลยค่ะ
ค่ะ ในรุ่น Smartturn Inheritor ค่ะ ไม่น้อยหน้าแน่นอน ในรุ่นนี้พัฒนามาเป็นรุ่นผ้าที่สามารถระบายอากาศได้ดีมากขึ้นค่ะ คุณแม่หมดห่วงเรื่องความอับชื้นสำหรับน้องได้เลยในขณะเดินทางนะคะ
Support
Support ในรุ่น Smartturn Pro ว่าดีแล้วนะคะ ในรุ่น Smartturn Inheritor เรายังคงมี Support นะคะ ที่เหมือนกันก็คือส่วนศีรษะ เอวนะคะ ด้านข้างและส่วนของเบาะรองนั่งน้อง ในรุ่นของตัวใหม่ Smartturn Inheritor จะมีความหนามากยิ่งขึ้นนะคะ ลืมแนะนำเลยว่าสามารถถอดซักได้ทุกส่วนเช่นกันค่ะ ในของตัว Support นะคะ
ในรุ่น Smartturn Pro จะมีระบบ iSmart เป็นระบบอัจฉริยะที่แสดงสถานะการติดตั้งทั้ง 4 ระบบว่าสมบูรณ์และปลอดภัยพร้อมเดินทางหรือยัง โดยสำหรับรุ่นนี้นะคะ เขาจะมีแถม USB สำหรับชาร์จไฟ ไม่ว่าจะเป็นชาร์จ power bank หรือชาร์จไฟบนรถก็ได้ค่ะ
ส่วนในรุ่น Smartturn Inheritor นะคะ ไม่น้อยหน้ากันแน่นอนค่ะ ถึงจะไม่มีระบบที่มีไฟ แต่ทำให้คุณพ่อคุณแม่สามารถใช้งานได้ง่ายค่ะ เราสามารถติดตั้งด้วยระบบ ISOFIX และเช็คสถานะต่างๆ ได้ทางด้านข้างทั้งหมดค่ะ
และนั่นก็คือความแตกต่างของ Smartturn รุ่น Pro และ Smartturn รุ่น Inheritor ค่ะ
Inheritor ค่ะ
สำหรับคลิปนี้คุณพ่อคุณแม่ก็คงตัดสินใจได้แล้วนะคะ ว่าจะเลือกซื้อรุ่นไหนดีสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถ inbox มาได้เลยค่ะ